สวัสดีครับ สมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอา พระสมเด็จวัดระฆัง เรียกว่าเป็นองค์ครูของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ครูที่ หาดูหาชมนี่ยากนะ ถ้าหากว่า ไม่ได้เป็นชาวบ้านอย่างพวกเรา นะครับ ไม่ได้เป็นชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ย หาดูหาชมยากนะครับ พ่อใหญ่มหาเคย นำมากล่าวไว้แล้วนะครับ องค์เนี้ยหลายหลายครั้งนะครับ ประมาณเกือบ3ครั้งนะ ถ้าครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่4นะครับ ที่พ่อใหญ่มหาได้นำองค์นี้มาให้เพื่อนสมาชิกได้รับชมนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ต้อง ขอบคุณนะ ขอบคุณได้นะครับ ขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับ ขอขอบคุณ เพราะพ่อใหญ่มหานี่ก็ได้ความรู้จัก พี่เขาเยอะนะ ครับ ซึ่งไม่รวมกับ อาจารย์โจ๊กนะ อาจารย์ณัฐพลเกษสาครนะ อันนี้เป็นต้นเหตุ เป็นผู้สร้างแรงบันดาลใจให้พ่อใหญ่มหา ได้นำพระสมเด็จเนี่ย มา ทำใน YouTube เพื่อที่จะมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆ สายอนุรักษ์ ไม่ใช่ว่า <laughs> ทำ YouTube เพื่อที่จะขายพระนะ ทำ YouTube เพื่อที่อยากจะมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์ตามแนวคิดของเราว่าเราคิดถูก นะ เราคิดถูกเพราะ พี่ ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะ ท่านเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะ อย่างพี่ ไตเทพนะ พี่ไตเทพท่านไปสัมภาษณ์ เรียกว่าเป็นเซียนท่านหนึ่งนะ แต่ว่าเป็นเซียนสายอนุรักษ์นะ พ่อใหญ่มหาก็ยอมรับนับถือน้ำใจท่านนะ ซึ่งท่านก็อายุมากแล้วนะ ท่านก็พูดไทยไม่ค่อยชัด แต่ว่าท่านก็อยู่บนห้างดังเหมือนกันนะ เอ่ยแค่นี้เพื่อนสมาชิกคงอ๋อแล้วนะ ท่านคงเป็น พ่อใหญ่มหาว่าท่านคงเป็นคนจีนนะ เพราะพ่อใหญ่มหานี่ชอบฟังท่านนะท่านพูด พี่แต่เต้ไปสัมภาษณ์ท่านหลายหลายครั้งนะ แล้วท่านก็ อัดลงในรายการทาง YouTube นี่หลายช่องนะ พ่อใหญ่มหาก็ติดตามท่านนะ เพราะว่า ท่านพูดไทยก็ไม่ค่อยชัดหรอกครับ แต่ว่า ท่านเป็นเซียนพระที่ ดูพระด้วยความ พ่อมหาฟังแล้วท่านพูด ค่อนข้างจะ จะโบราณแล้วก็อนุรักษ์นะ ท่านไม่ได้มาทางเชิงธุรกิจมากนะ ถ้าเพื่อนสมาชิก อ๋อแล้วก็ <laughs> รู้ว่าเป็นใครนี่ลองเข้าไปศึกษาแล้วก็ ดู คลิปของท่านหลายๆคลิปนะ ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มขายพระ <laughs> เอาง่ายๆ ถึงแม้ว่าท่านจะอยู่ในกลุ่มพาณิชย์นะกลุ่มขายพระแต่ว่า แนวมองมุมมองแนวปฏิบัติแนวพูดของท่านเนี่ย มาในกลุ่มอนุรักษ์นะท่านเพื่อนสมาชิกลองสังเกตดูนะ เพราะว่าพระสมเด็จที่ท่านนำมาลงเนี่ย หลายองค์เนี่ยบ้านๆมากเลยนะ ซึ่งท่านก็ไม่ยอมปล่อยไอ้พวกไอ้เซียนกำมะลอเนี่ยท่าน คำพูดเนี่ยขอยืมท่านมาพูดหน่อยนะ <laughs> ออกจากปากท่านเองเลยนะไอ้ท่านเป็นคน ต้นฉบับเลยนะไอ้คำว่าเซียนกำมะลอนี่ ไอ้พวกเซียนกำมะลอทั้งหลายเนี่ย โอ้โห คุณพ่อท่านเนี่ยท่านไม่ยอมท่านไม่ปล่อยนะท่านพูดท่านนำท่านชี้แจงท่านปะทะท่าน โอ้โห เรียกว่า ร่างกายอยากปะทะ ว่างั้นเถอะนะครับ ไอ้พวกเซียนกำมะลอทั้งหลายที่ท่านพูดเนี่ยโอ้ท่านพูดดีมากนะ ถูกใจพ่อใหญ่มหามาก แล้วก็ มองดูสังเกตพระที่ท่านนำมาลงก็เป็นพระแบบบ้านๆเหมือนพระที่ ข้าราชการชาวบ้าน คนธรรมดาทั่วไปนำมาลงนำมาให้ท่านอาจารย์โจ๊กส่อง ดูนะแบบนั้นเลย ทีนี้ไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่มหาอวยสิ่งเหล่านี้นะพ่อใหญ่มหามองถึงประวัติศาสตร์มองถึง ประเพณีมองถึงวัฒนธรรมมองถึงความเชื่อมองถึงเหตุปัจจัยหลักที่มันเป็นจริง นะ ซึ่งกลุ่มพวกเราเนี่ยพวกนี้จะ ไม่ใช่อวยอย่างที่บอกนะคือเขามีองค์ความรู้คือเขามีข้อมูลคือเขาศึกษามานะ ไม่เหมือนไอ้พวกเซียนกำมะลอ <laughs> ไม่รู้มาจากไหนนะเพื่อนสมาชิกขายพระองค์ละล้านในองค์เดียวหรือว่าขายพระองค์ละแสนในองค์เดียวหรือขายพระองค์ละแสนได้สององค์ตีตนเป็นเซียนเลยนะพวกนี้ ซึ่งขาดปัจจัยพื้นฐานดังที่พระมหากล่าวมานะ เอาแบบนี้นะดังนั้นต้องขอบคุณพี่ไตรเทพขอบคุณ คุณพ่อที่เรียกว่า ท่านก็เป็นเซียนท่านหนึ่งนะท่านก็มีร้านพระดังในห้างดังเหมือนกัน <laughs> ซึ่งพี่ไตรเทพก็ชอบไปคุยกับท่านนะเพื่อนสมาชิกของอ๋อนะ อันเนี้ย พ่อใหญ่มหาโอเคเลยนะ คือ ก็ธรรมดาเนี่ยก็อาจ จะมองต่างนะแต่สำหรับมุมพ่อใหญ่มหากลับมองแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งบวกกับพ่อใหญ่มหาเนี่ยเป็นคนศึกษามาเยอะแล้วก็เป็นสมาชิกหลายกลุ่ม ไอเสียเงินครั้งเดียว 2,000 คอร์สหนึ่ง 2,500 คอร์ส 3,000 หนึ่งอาทิตย์หรือว่าเสียเงินครั้งเดียว 10,000 ตลอดชีวิตเนี่ยพ่อใหญ่มหามี ไม่ต่ำกว่า6กลุ่ม6สมาชิกที่พ่อใหญ่มหาศึกษามานะ ดังนั้นจึงประมวลจึงสรุปจึง วิเคราะห์แล้วก็ตกผลึกเป็นของพ่อใหญ่มหาเอง และมันก็ไปตรงกับมุมบุคคลที่พ่อใหญ่มหาเอ่ยมาเมื่อกี้นี้นะครับ อย่างองค์นี้ องค์นี้เพื่อนสมาชิกหลับตาแล้วจินตนาการนึกภาพอย่างเงี้ยว่าพ่อใหญ่มหาคิดถูกไหมล่ะ อย่างเงี้ยถ้าใครบอกว่าองค์เนี้ยปลอมเจ๊โรงงานฝีมือก็นั่นแหละครับก็เพราะว่าท่านยังขาดสิ่งที่พ่อใหญ่มหาพูดมาแต่ถ้าท่านเอ๊ะ หรือว่าหยุด หรือว่าสะกิดใจ หรือว่า ลังเลแล้วทีเนี้ยอ้าวพ่อใหญ่มหาเอาองค์นี้มานี่มันแปลกๆแล้วเนี่ยอย่างนี้มันใช่เลยอย่างนี้แสดงว่าท่านเริ่ม ตกผลึกแล้วนะ เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้ก็เรียกว่าบ่อน้ำตานะเพื่อนๆเนี่ยดูพระแท้ก็จะเป็นอย่างนี้เห็นบ่อน้ำตาอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นี่คือเศียร นี่คือคอลำไรเห็นเศียรลำไรเห็นนะ แล้วก็เห็นพระอุระเห็นไหม เราก็จะเห็นลักษณะ ไหล่ตกทั้งสองข้างเห็นไหมครับนี่ ไหล่ตก ทั้งสองข้างเราก็จะเห็น เรียกว่าโบราณเรียกว่าบ่อน้ำตานะครับอยู่ตรง รักแร้ของท่านเนี่ยนะครับ แล้วก็ลักษณะพระอุระท่านก็จะเหลื่อมล้ำกันลงมาเป็น ชั้นๆอย่างนี้นะครับ เราดู เราสังเกตเราก็จะรู้นะครับว่า สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงนะ ธรรมชาตินะดูสิครับอย่างเงี้ย ปลอมเก๊โรงงาน ยังไงครับไม่มีนะครับอย่างเงี้ย คือ ของแท้เขาก็จะมีรูปแบบให้เราพิจารณา อย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกก็ดูนะ เห็นไหมครับเนี่ย ดูด้านในวงแขนไหมครับม้วนเข้าไปด้านในอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เรียกว่าเนื้อสีดินดิบอะนะ สีดินดิบ เนี่ยเพื่อนๆดูด้านในเห็นไหมครับด้าน ในซุ้มระฆังเนี่ยก็จะม้วนยุบย่นหด ม้วนยุบย่นหดเข้าไปอย่างเงี้ย ม้วนยุบย่นหดเข้าไปอย่างเงี้ยเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย คลาสสิกไหมครับอย่างเงี้ย เนี่ยดูด้านในซุ้มระฆังเขาเห็นไหมครับ อย่างเงี้ย โอ้โหอย่างเงี้ย พ่อใหญ่มหาก็พูด แล้ว มีสมาคมหนึ่งที่พ่อใหญ่มหาเป็นสมาชิก VIP อยู่เนี่ยท่านบอกโอ้โหนี่ด็อกเตอร์ เป็นมิติใหม่ของวงการเลยนะเขาบอกเนี่ย เป็นพระหน้าใหม่ในวงการเลยนะด็อกเตอร์เขาบอกอย่างนั้นนะ ก็ อยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นชมบารมีกันนะ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไง ดูซุ้มระฆัง เห็นไหมครับนี่ม้วนยุบย่นหด เข้ามา เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับเนี่ย เนื้อนี่ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านใน เห็นไหมครับ พ่อใหญ่มหาเอาไปให้ ผู้หลักผู้ใหญ่สมาชิกในสมาคมดูบอกโอ้โหเนี่ย เป็นพระหน้าใหม่ในวงการเลยนะด็อกเตอร์ก็บอกเนี่ยนะ อ๋อ ใช้คำว่า อันนี้คือทราบกันในวงในนะพ่อใหญ่มหาก็ <laughs> เรียนจบปริญญาเอกมานะครับแต่ว่าพ่อใหญ่มหาใช้คำนำหน้า ก็คือบวชเรียนมานะ <laughs> แต่ว่าคนใกล้ชิดสนิทสนมพ่อใหญ่มหาก็เรียกว่ามหานะ คุณมหาท่านมหานะ แต่ว่าถ้าเป็นยศทางโลกไปทำงานก็ด็อกเตอร์นะ ยศทางธรรมก็มหา เดี๋ยวเป็นพระ หน้าใหม่ในวงการเลยนะด็อกเตอร์ก็บอกเนี่ย เพื่อนสมาชิกดูแล้วเป็นไงครับเนี่ย สวยงามไหมครับสวยงามนะองค์เนี้ย อันนี้จะปลอมเจ๊ยังไง ไม่มีหรอกครับไม่ได้หรอกครับไม่เห็นไม่เกิด อย่างเงี้ยทำไม่ได้ นอกจากธรรมชาติเท่านั้นที่ทำได้ทีนี้เรามาดู ใกล้ๆกันนะ พระหน้าใหม่ในวงการเป็นยังไง เนี่ยเห็นไหมครับ โอ้โหดูแล้วนี่ฉ่ำนะฉ่ำไหมฉ่ำนวล เนี่ยดูซุ้มระฆังอะนะ เนี่ยดูซุ้มระฆังแบบ จะดูยังไงเนี่ยก็ต้อง โบราณท่านเรียกว่าตกท้องช้างอะนะเนี่ย ดูเกศท่านเนี่ยสวยงามไหมครับเกศสะบัด เกศเนี่ยสะบัดเลยนะ ดูซุ้มระฆังเนื้อด้านในซุ้มระฆัง เห็นไหมครับเนี่ยดูเหล็กไหล เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนี่คือด้านหน้านะดูด้านหน้า เนี่ยร่องรอยการปริการแตกของท่าน เห็นไหมครับ เนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้วยังมีอย่างเงี้ยเรียกว่าคราบน้ำมันตังอิ้วนะเพื่อนๆเห็นไหมนี่คือคราบน้ำมันตังอิ้วไม่ต้องคิดอื่นไกลเนี่ยคราบน้ำมันตังอิ้ว ที่เราเห็นเนี่ย คราบน้ำมันตังอิ้ว เห็นไหมครับนี่ อย่างเงี้ยคราบน้ำมันตังอิ๋วปลอมเจ๊โรงงานมันทำไม่ได้อย่างเงี้ยเห็นไหมครับ ดูเต็มๆกันอย่างเงี้ย ดูเนื้อด้านในปริแยกแตกร้าวลานเนี่ยโบราณท่านว่าเนี่ย เหมือนบ่อน้ำตาปากขอบหลุมก็จะคมเห็นไหมเพื่อนๆสมาชิกคมไหมครับนี่ ปากก็จะคม มวลสารก็จะยุบลงไปด้านในเห็นไหมครับเม็ดก็จะยุบลงไปด้านในและเมื่อยุบลงไปด้านในในปากก็จะคมนะ ปากขอบหลุมเนี่ยเม็ด นี่คือเม็ดดำเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำนะ สวยไหมครับนี่เม็ดเหล็กไหลไผ่ดำ เนี่ยแล้วก็ คราบน้ำมันตังอิ้วเนี่ยอย่างเงี้ย เม็ดแดงเขาจะเหมือน เปลือกมังคุดน่ะเนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยสีก็จะออกดำอมน้ำตาลเนี่ยเหมือนเปลือกมังคุดโบราณท่านว่าเนี่ยเรามาดูด้านหลังกันนะครับทีนี้ดูด้านหลังเนี่ย เป็นไงครับด้านหลัง นี่แหละคือรอยปูไตนะเพื่อนๆนี่รอยปูไตที่มาก็รอยปูไตเห็นไหมครับนี่ เนี่ยเพื่อนสมาชิกเห็นไหมครับนี่รอยปูไต เนี่ยรอยปูไต รอยหนอนด้นนะเนี่ย เหมือนปลายเข็มจิกลงไปอ่ะเนี่ยรูเล็กรูน้อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยที่เราเห็นขาวๆคราบ ผงแป้งโรยพิมพ์ เนี่ยรอยปูไตเห็นไหมครับเนี่ย นี่แหละคือรอยหนอนด้นรูเล็กรูน้อยผุดขึ้น เนี่ยเพื่อนสมาชิกดูนะครับ นะสิ่งเหล่านี้คือความงามที่เป็นธรรมชาตินะ เห็นไหมครับเนี่ย เราหาดูหามองหาชมยากนะเพื่อนๆลักษณะอย่างเงี้ย นอกจากว่าอยู่ในมือชาวบ้านเรานี่แหละครับเราไม่ต้องไปกลัว พระราคาแพงจะตกจะแตกจะหักนะ ของดีอยู่กับพวกเรานี่แหละเพื่อนๆดูสิครับดูด้านหลังท่านเนี่ยเนื้อจะไม่เรียบเนื้อก็จะเป็นตะปุ่มตะป่ำอย่างเงี้ยนะ ตะปุ่มตะป่ำสูงต่ำดำเตี้ย เนี่ยตะปุ่มตะป่ำสูงต่ำดำเตี้ย เนี่ยคือ เรียกว่าเป็น รอยปูไตนะ ทีนี้เรามาดูด้านหลังกันนะเพื่อนๆนะดูด้านหลัง แล้วมาดูด้านข้างนะ ดูครบ ด้านหลังแล้วมาด้านหน้าทีนี้เพื่อนๆดูสิครับโอ้โหแล้วมาจบลงด้านข้างเนี่ย บ่อน้ำตาเป็นไงครับเนี่ย เห็นไหมครับคราบน้ำมันตังอิ้วสวยไหมครับเนี่ย เนี่ยคือคราบน้ำมันตังอิ้ว เนี่ยแล้วก็ เนี่ยเราก็จะเห็นเป็นเม็ด เนี่ยเม็ดแดงอยู่ด้านในนะเม็ดแดงอยู่ด้านใน เนี่ยเม็ดแดงเม็ดดำ องค์นี้สวยงามครบนะครับครบเรามาดู ด้านข้างมุมด้านบนนะเป็นไงครับนี่ เนี่ยความงามความเป็นธรรมชาตินะ เพื่อนๆดูเป็นไงครับนี่ ดูอีกมุมหนึ่งนะครับมาดูมุมอีกด้านหนึ่งของด้านข้างเนี่ย ขอบพระสมเด็จเนี่ยด้านข้างพระสมเด็จต้องเป็นอย่างนี้นะเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับ
ไปทำงานไม่ได้ชวน
สวยไหมครับเนี่ยดูกันนะดูกันแบบ จะนะ
ไปน้ำตลอดแล้ว
เนี่ย องค์เนี้ยเนี่ยเราก็เห็นเม็ดพระธาตุเห็นไหมครับเนี่ยเม็ดพระธาตุ
ก็เลยแบบว่าเลยไปทำงาน
เพื่อนสมาชิกดูสิครับ เพื่อนสมาชิกดูนะเนี่ย
สะดวกว่าเขา
เห็นไหมครับบ่อน้ำตาเนี่ย
ไปสายพร้อม
นี่แหละคือความงามของท่านนะ
เขาเที่ยง
เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับองค์นี้ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านด้วยนะครับขอบคุณครับ
เฝ้าไปว่ามาแต่ว่ายายต้องเอาไปน้ำ